SE Corner มุมซอฟต์ๆของวิศวกรรมซอฟต์แวร์ ความรู้และการนำ Automated Software Engineering หรือว่าวิศวกรรมซอฟต์แวร์แบบอัตโนมัติ ที่มีเครื่องมือในการช่วยเหลือการทำงานของ Software Developer ในประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ใน อี พี นี้จะมาเล่างานวิจัยของผมล่าสุดให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ SE Corner episode หนึ่งร้อยสี่สิบ กับผมชัยยงรักขิตเวชสกุลนะครับ ใน episode นี้ขอสลับมาเป็นอัปเดตงานวิจัยครับ งานวิจัยล่าสุดนะครับ เพิ่งได้รับการตีพิมพ์นะครับ ตอบรับการตีพิมพ์ในวารสารชื่อ Empirical Software Engineering ไปเมื่อต้นเดือนมีนานี้เองนะครับ ก็เป็นวารสารอันดับ top top ของด้านวิศวกรรมซอฟต์แวร์เลยนะครับ ก็ดีใจมากเลยที่งานนี้สุดท้ายได้ตีพิมพ์ออกไปสักที เป็นงานที่ทำมาค่อนข้างนานอยู่นะครับ เป็นงานที่ได้รับทุนมาทำเป็นทุน Newton Fund ที่ทำกับประเทศอังกฤษเนาะ ทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ผ่านมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย ผ่านมา หก ปีนะฮะ ได้ตีพิมพ์ตอนต้นปีนี้เอง แต่ก็ยังไงก็ตามนะครับ สิ่งที่เราเจอยังไงก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ คือเราตั้งใจศึกษาเรื่องการนำ Automated Software Engineering Tools หรือว่าเครื่องมือที่เป็นเครื่องมือวิศวกรรมซอฟต์แวร์แบบอัตโนมัติเอามาใช้ในประเทศไทยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เป็นงานที่ทำร่วมกับทีมวิจัยที่คณะ ไอ ซี ที มหิดล แล้วก็ทีมวิจัยที่ ยู ซี แอล ที่ประเทศอังกฤษครับ เราเนี่ยสนใจที่จะช่วยเหลือบริษัทซอฟต์แวร์ขนาดเล็กและก็ขนาดกลาง หรือว่าที่เรียกว่า เอส เอ็ม อี ในประเทศไทย ซึ่งเราพบว่าในประเทศไทยมี software company หรือว่าบริษัทซอฟต์แวร์ที่เป็นขนาดเล็กและกลางเนี่ย เอส เอ็ม อี อยู่ถึง เก้าสิบเก้ากว่าเปอร์เซ็นต์นะ คือเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นบริษัทขนาดเล็กและกลางทั้งหมด อันนี้ตาม definition หรือว่าตามการจัดกลุ่มของทางยุโรปนะครับ เราใช้ของตัว อี ยู นะฮะ แต่ว่าด้วยบริษัทขนาดเล็กของเราเนี่ย เราก็จะมี context ที่เหมาะกับประเทศไทยบางอย่างเนาะ ก็คือว่าเรามีบริษัทขนาดเล็ก มีทีมที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เราอาจจะไม่มีกำลังทรัพยากร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคน เรื่องเงิน หรือว่าเรื่องความรู้ที่ทัดเทียมกับบริษัทขนาดใหญ่ในต่างประเทศ เช่นประเทศทางตะวันตกได้ เราก็เลยได้ทำการ survey นะครับ เราทำ questionnaire ที่เป็นออนไลน์ survey ส่งไปให้นักพัฒนาซอฟต์แวร์ในประเทศไทย หนึ่งร้อยสาม คนนะครับ ตัวเลขอาจจะดูไม่เยอะ แต่ว่าเรื่องจริงทำยากมากเลยนะครับ กว่าจะได้ หนึ่งร้อยสาม คนนี่คือยากมาก แล้ว หนึ่งร้อยสาม คนนี่คือเป็นหลังจากที่ตัดคำตอบที่ไม่สมบูรณ์ไปด้วยแล้วนะครับ ก็ถือว่าอาได้ระดับหนึ่งนะครับ หนึ่งร้อยสาม คน มาดูกันว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ เราถามเขาเกี่ยวกับเรื่องดังต่อไปนี้ครับ ความหมายของคำว่า Automated Software Engineering เนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะ เพราะฉะนั้นคือเรา scope ลงมา เรา scope ลงมาอยู่ไม่กี่เรื่องนะครับ เรา scope ลงมาในเรื่อง software measurement หรือว่าการวัดซอฟต์แวร์ วัดได้ไหม รู้ไหมว่าซอฟต์แวร์เนี่ยมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ การวัดก็ทำได้หลายอย่าง ความซับซ้อนของตัวโค้ดนะครับ ปริมาณบั๊กหรือว่า defect หรือว่า code smell ที่มีอยู่ในซอฟต์แวร์นะครับ ปริมาณ test coverage ทั้งหลายอย่างเงี้ยวัดหรือเปล่า อันที่ สอง ก็คือ static code analysis นะครับ เป็นเครื่องมือที่เอาไว้วิเคราะห์โค้ด พวกที่จะหาไม่ว่าจะเป็น code duplication นะครับ ดูว่ามีการ copy code ไหม ตรวจสอบ coding error ต่างๆ นะครับ พวก linter พวกนี้นะครับ รวมถึงพวกที่ detect code smell ได้นี่ก็ถือว่าเป็น static code analysis อีกแบบหนึ่งเหมือนกัน อันที่ สาม ก็คือ software testing นะครับ ทดสอบซอฟต์แวร์ไหม มีการเขียน unit test หรือเปล่า หรือว่าใช้วิธีการทดสอบแบบ automate อย่างไรบ้าง สุดท้ายก็คือเป็นเรื่อง continuous integration หรือว่า ซี ไอ นะครับ ว่าเอา ซี ไอ มาใช้มากน้อยแค่ไหน แล้วมีปัญหาอะไรบ้าง เวลาเราถามเราก็จะถามแยกกันไปเป็นอย่างๆครับเราก็ถามว่าได้ใช้ไหม มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดูผลลัพธ์กันนะครับ หลังจากที่เราสอบถามไป หนึ่งร้อยสาม ท่าน เราพบว่าอย่างนี้นะครับ อย่างแรกก็คือ เราพบว่าผู้ตอบนะครับ หนึ่งร้อยสาม คนที่เป็น developer ในประเทศไทยเนี่ย รู้จักคอนเซปต์ของวิศวกรรมซอฟต์แวร์แบบอัตโนมัติ หรือว่า Automated Software Engineering อยู่ระดับหนึ่ง แล้วเขาก็เชื่อว่าการเอาเทคนิคเหล่านี้มาใช้ เครื่องมือเหล่านี้มาใช้ มันจะช่วยให้การดูแลซอฟต์แวร์เนี่ยในอนาคตเป็นไปได้ง่ายขึ้นนะครับ สามารถส่งมอบซอฟต์แวร์ได้เร็วขึ้น มีคุณภาพของซอฟต์แวร์ที่ดีขึ้น แต่ว่าไม่ได้ใช้กันเยอะขนาดนั้น คือเขาก็มีใช้อยู่บ้างนะครับ บางเครื่องมือ แล้วก็คนที่ใช้อยู่ก็เชื่อว่ามันมีประโยชน์จริงๆนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้ คราวนี้มาดูเป็นรายรายเครื่องมือนะครับ เครื่องมือแรกก็คือ Software Measurement นะครับ Software Measurement เนี่ย ก็มีคนบอกว่าใช้อยู่บ้างนะครับ ก็เช่น SonarQube อย่างนี้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ใช้นะครับ ส่วนใหญ่ของผู้ที่ตอบไม่ได้ใช้ แม้ว่าจะไม่ได้ใช้แต่ว่าเขาคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ในอนาคต แต่ว่าเหตุผลที่ไม่ได้ใช้เนี่ยเพราะว่าไม่มีความรู้แล้วก็ไม่มีประสบการณ์นะครับ เพราะนั้นคือเรื่องพวก Software Measurement เนี่ยยังถือว่าเป็นเรื่องที่บริษัทซอฟต์แวร์ในประเทศไทยยังใช้กันน้อยอยู่ อันที่ สอง ก็คือตัว static code analysis นะครับ static code analysis เนี่ยสิ่งที่ได้เหมือนกันเลยก็คือว่าผู้ที่ตอบคำถามไม่ได้ใช้เครื่องมือ static code analysis สักเท่าไหร่ แล้วก็เหมือนเดิมว่าเหตุผลที่ไม่ได้ใช้ก็เพราะว่าไม่มีความรู้แล้วก็ไม่มีประสบการณ์ในการใช้นะครับ อันนี้ก็อยากจะ เดี๋ยวผมจะลองหาทางดูว่าจะมีวิธีที่ทำให้เราสามารถช่วยบริษัทนะครับ ให้มีความรู้ในเรื่องนี้เพิ่มขึ้นได้ไหม เอา tool มาใช้มากขึ้นนะครับ เช่นอาจจะเป็นการจัดอบรมหรือว่าเป็นการสื่อสารในช่องทางอื่นๆนะครับ อันที่ สาม ก็คือเป็นตัว ซี ไอ นะครับ Continuous Integration ตัวนี้สิ่งที่พบแตกต่างจากอันอื่นคือว่า ซี ไอ ที่ใช้กันเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าสิ่งที่เจอคือว่ายังมีปัญหาในการใช้งานอยู่นะครับ เช่นไม่ว่าจะเป็นเวลาในการ build นานนะครับ มีไม่มีการ การแก้ไขปัญหาเรื่อง build failure ยังทำได้ยากนะครับ ไม่ integrate กับ tool อื่นๆ หรือว่ามันมีปัญหาในการ set up ตัว ซี ไอ server หรือ service นะครับ แต่ว่าก็ใช้กันอยู่ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นคือตัว ซี ไอ นี่ค่อนข้างดีเลย สุดท้ายเป็นเรื่อง testing นะครับ testing นี่ก็น่าสนใจอยู่นะครับ มีมี เจ็ด บริษัท หรือว่ามันมี เจ็ด คนที่ตอบมาว่าทำ automated testing อย่างเดียวเลย ก็ถือว่าใช้ได้เลยเทพมากนะฮะ มี สี่สิบหก คนที่บอกว่าทำแต่ manual testing อย่างเดียวเลย แล้วก็มี สี่สิบเจ็ด คนที่ผสมกันระหว่าง automated testing กับ manual testing นะครับ ถ้าดูจำนวนของชนิดของ testing นะครับที่ทำมากที่สุดก็เป็น unit test นะครับ ตามมาด้วย functional test ตามมาด้วย integration test performance test กับ system test มาเท่าๆกันนะครับ load test เยอะแยะมากนะครับ acceptance test ตามด้วย regression test นะครับ แล้วก็ beta test testing ก็มีคนรู้เยอะนะครับ แล้วก็มีส่วนใหญ่ที่ได้ใช้ก็คือใช้เครื่องมือแบบ testing แบบ automatic แล้ว แต่ว่าเขาก็ยังเจอปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับในการใช้เครื่องมือ testing แบบ automatic เช่นอาจจะมีปัญหาเรื่อง documentation ที่มันไม่ดีนะครับ ปัญหาเรื่องการทำให้ tool compatible อันนี้ไม่ได้มีรายละเอียดที่ถามต่อเนาะก็น่าเสียดายนิดนึง แต่ว่าไม่แน่ใจว่าไอ้ที่ว่ามีปัญหาเรื่อง compatibility เนี่ยมันคือเรื่องอะไร แล้วก็มีเรื่องอการเรียนรู้ที่ใช้เวลานานนะครับ เช่นสมมติว่าเราจะ adopt unit testing framework สักอันหนึ่งเนี่ยมันโอ้มันใช้ทั้งหลายอย่างนะครับ ต้องใช้เรื่อง technical ที่ต้องเข้าใจว่าทำยังไง แล้วก็มีความรู้เรื่องการออกแบบ test case ที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นคือตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องใช้ทั้ง theory แล้วก็ทั้ง practice เข้าด้วยกันนะครับ ไม่มีประสบการณ์ด้วย เพราะฉะนั้นเราพบว่านะครับจากการที่ทำการ survey developer ไปร้อยกว่าคนเนี่ยเราพบว่า developer ในประเทศไทย หรือว่าองค์กรซอฟต์แวร์ในประเทศไทยเรายังคง มีการใช้ตัวเครื่องมือ automated software engineering เนี่ยในระดับที่ค่อนข้างน้อยอยู่นะครับ แม้ว่าเราจะคิดว่ามันมีประโยชน์ แต่ว่าเรามีอุปสรรคสำคัญก็คือเป็นเรื่องความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะครับ รวมถึง awareness คือไม่ได้มีความรู้ว่ามันมีเครื่องมืออะไรให้ใช้บ้างนะเพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติว่าอยากจะทดลองดูนะครับ ลองเข้าไปหาดูมันจะมีคำก็คือว่าเป็น automated software engineering tools นะครับ ลองไปค้นดูได้ว่ามันมีเครื่องมืออะไรบ้าง เผื่อว่าทุกท่านจะลองเอามาใช้ดูในบริษัทของตัวเองนะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับผลของการ survey ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่าได้ใช้หรือไม่ได้ใช้อย่างไรตามที่เราได้นำเสนอไปนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตาม SE Corner ใน episode นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ episode หน้าครับ สวัสดีครับ